กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีคอลเลกชันพิเศษในเดือนตุลามาฝากกันค่ะ คอลเลกชันวัน Halloween มาถึงแล้วนะคะ แบรนด์โค้ชทำออกมาต้อนรับเทศกาลวัน Halloween หลายแบบค่ะ แต่แอดมินถูกใจชอบใจส่ง Canteen เลย หยิบจับบางสีบางรุ่นมาฝากคุณนะคะ ใบนี้เป็นหนังเกรนนะคะ ข้อดีของหนังเกรนก็คือทนทานเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราตัวกระเป๋าขนาด 6 นิ้วครึ่งค่ะ สายมีหูจับแล้วก็สายสะพายยาวนะคะ ในส่วนของสายสะพายยาวนั้นคุณถอดออกได้กรณีที่คุณไม่ใช้ หรือคุณมีสายที่เป็นสายโซ่สามัญสามารถนำมาปรับเปลี่ยนดีไซน์ให้เข้ากับตัวกระเป๋าได้ค่ะ อีกรุ่นหนึ่งค่ะ ใบนี้เป็นแคนวาสนะคะ ภายในของตัวกระเป๋าเนี่ยมีช่องให้เราได้ใส่บัตรอยู่ 2 ช่องนะคะ ส่วนดีไซน์ของตัวกระเป๋าเนี่ยในคอลเลกชันนี้สำหรับรุ่น Canteen เนี่ยก็จะแตกต่างกัน บางใบก็จะเป็นหนังเกรน บางใบก็จะเป็น แคนวาสนะคะ รุ่นนี้เป็นลักษณะแบบฟักทอง สีก็จะเป็นสีส้มแบบฟักทองเลย ขนาด 6 นิ้วครึ่งเหมือนกันค่ะ เป็นแบบซิปคู่นะคะ แยกฟังก์ชันการใช้งานซ้ายขวา โทรศัพท์ใส่ได้ไหม แอดมินบอกว่าแนะนำเลยนะคะว่ามันจะหยิบจับใช้งานไม่สะดวกค่ะสำหรับโทรศัพท์ Samsung หรือ iPhone ในปัจจุบันนะคะที่มีขนาดใหญ่ แต่กระเป๋าสตางค์นั้นเราสามารถนำไซส์มีเดียม 5 นิ้วครึ่ง 5 นิ้ว 4 นิ้วลงมาสามารถใส่ได้ค่ะ คุณชอบแบบไหน สีสันลวดลายแบบไหน เดี๋ยวสินค้ามาถึงไทยเมื่อไหร่ เรามารีวิวรายละเอียดฟังก์ชันการใช้งานกันอีกรอบหนึ่งรอบนี้แอดมินนำภาพจากเว็บไซต์ของโค้ชมาฝากคุณนะคะ เพื่อให้คุณได้อัปเดตเทรนด์ในช่วง Halloween นี้ค่ะ